สวัสดีครับ มาแล้ว โนนสูง ทั้งดักทั้งอ่อยวะเนี่ย ขนเสบียงมาเต็มรถ มาสี่คนครับ เอ้ พรานวิน พรานวิน ปิดหน้าแล้ว พรานวิน <laughs> พรานทิครับ พรานทิ
เป็นไง
พรานเลิง พรานเลิง เป็นไง สำรวจหมาย
เดินลาเลยนี่
ทั้งดักทั้งอ่อย ไป หาดูหมายกัน มาแล้วครับ พรานทิ อ่อยหนูละ อ่อยหนู ตอนนี้อ่อยก่อนครับ เดี๋ยวตอนค่ำค่อยดัก ต้องเน้นใช้เครื่องตัดหญ้า ไป ไป อ่อย อ่อย กองเขา กองเขา ต้องเล่นเครื่องตัดหญ้า มันรก ครับ ต่อไปก็ดักหนูละ อ่อยเสร็จละ ได้จัก 30 40 อ่อย กับเกือกม้าครับ แถวบ้านผมเรียกกับเกือกม้า กับเล็ก ดักกับพรานทิ พรานทิอยู่ฝั่งนู้น มีรอยกัดหญ้ากัดอะไรเต็มเลยครับ เอาไป เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูกัน ดักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งดักทั้งอ่อย อ๋อ หาฟืน หาฟืน พรานวินลองปืนก็ยังอ่ะ
ไม่ลองดู
ลองนะ ลองนะ เอาเดี๋ยวนั่งพักครับ เดี๋ยวขับไปลุ้นกัน ไปไปครับ ได้เวลาไปยามหนูละ ยามอ่อย ยามอ่อย อยู่กับด้วย ไปไปไป ลุกขึ้นเด้อ
วิ่งหมดเลย
ไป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  เดี๋ยวตาม เดี๋ยวตาม
ไหนยามกลับกันครับ ก็ไอเห็นแต่ไม่ได้ยิง มาลุ้นกลับเด้ หลังแรก เงียบครับ ไป หลังต่อไป หลังที่สอง หลังที่สอง ยังไม่เข้ากลับเลยเว้ย หนูนี่ อยู่เหมือนเดิมครับ ไป ตรงนี้เป็นไง หมดตัวไปเลยนี่ หนูตรงนี้ ยังอยู่ครับ ไป ครับ ไม่ทำงานเลยไง หลังนี้ อยู่เหมือนเดิม นู่นอีกหลังหนึ่งครับ เหี่ยวแล้วว่ากลับรอบนี้ แต่เหลือข้างล่างอยู่อีก หลายหลังอยู่ครับ บึก โอ้ ยังไม่มีตัวครับ ไป นี่ครับ พรานทิยิงได้ ส่องให้เห็นลำไรลำไรหน่อย มาครับ <coughs> มาลุ้นตรงนี้กัน ใส่ไปสามหลังครับตรงนี้ หนูก็อยู่หลายตัวแต่ว่ากลับผมหมด กลับหมดก่อน สามหรือสี่หลังเนาะ สี่ละมั้ง น่าจะสี่ น่าจะสี่หลัง ตรงไหนเนาะหลังแรก ปึ๊บ อยู่เหมือนเดิมครับ ไป นี่อีกหนึ่งหลัง เออ อยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ทำงานเลย ไป ลุ้นกัน กับก็เหลืออยู่ไม่กี่หลัง กับยังไม่ทำงานเลย หนูเข้าไว้ก็ไม่ได้ยิงครับ ตรงนี้ล่ะ ปึ๊บ เออ อยู่เหมือนเดิม ไปครับ เหลืออยู่ห้าหกหลังแล้ว <coughs> เป็นไงเนาะตรงนี้ เออ กับจะไม่ทำงานเลยหรือไง บึบ โอ้ อยู่เหมือนเดิมครับ หลังนี้ล่ะ โอ้ย หนูมันเขี่ยกับออก เดี๋ยวผมขยับ อีกสี่หลัง หลังนี้อยู่เหมือนเดิม ตรงนี้เหลืออีกหลังหนึ่งครับ เงียบกิ๊บอยู่เหมือนเดิม ไปครับ เหลือทั้งหมดสองหลัง ตรงนี้เหลือสองหลัง สองหลัง น่าจะเป็นหนูตัวเดียวอยู่ตรงนี้ หลังแรกไม่ลั่นครับ หลังนี้ก็ไม่ลั่นครับโอ้โหไม่ทำงานเลยครับกลับเนี่ย กลับไปรถครับ กลับมาถึงแล้วครับ
ยังไม่ได้กลัวเลย
กลับไปทำงานเลย อันวินเป็นไงยังเงียบ
เงียบ
เรารอดูสองกันนะ พานที่ได้เลยแหละสองตัว นั่งพักรอก่อนครับ
มันจะยาวเลย
ยิงลัดเลยนะฮะยิงลัดเลยนะโอ้โหยิงเลยแต่ไม่ทำไมยิงจักเมื่อไรจะได้ยิงเนาะ
เลย บึกเข้าไปเลย
เอาเกิดไม่ได้ยิงเนาะเกิดขับบุ้งไปก็เรียบร้อยเลยหรอกนะ
<laughs> มาอะไร ลอง
ถ้าฉันเห็นน่ะหนูไก่ถ้าฉันเห็นเป็นหนูเนี่ยฉันยิงหมดเลยหรอกนะ
ดีกว่าไม่ได้ยิงเนาะใช่ยัง
จ้ะ เห็นตรงไหนยิงหมดเลยถ้าเห็นตาเห็นแบบเต็มหัวเต็มอะไรดิฉันยิงหมดเลยเหรอหนู
พักก่อนครับนั่งพักก่อน
เว้นแต่เห็นหางลอยๆแต่เดี๋ยวเอา เลยยิงเผื่อ
เดี๋ยวเห็นหางนี่เจ้าอยู่กี่นี่ เดินออกไปเลยเห็นหางเดียว
โอ้โห
เต็มตัวของหญิงไปดูกินนะ
มาถูกไหมเนาะ ที่ตรง
มันลงไหม
ปักมุดไหนมั้ง
ลงมาเลย
เอาไปลงมาเนี่ย
ไม่ลงแล้ว
น้ำมันรู้อยู่เนาะ
เนี่ยใครเดินมามันไกล
เราก็กินมั้งเนาะ มีเมียยังไงครับ
ไม่มี
เนี่ยไกลยัง
เมียก็ไม่เอา
อายุมายังนิดหน่อยวัยรุ่น
เกณฑ์ทหารปีหน้า
หน่อยกินดีกว่า
ทำงานอย่างเดียวจบม.6มาทำงานเลย
มีบ้านยังหา6 7ไปหรอกเลยยังไม่เกณฑ์ทหาร
พอ18ปั๊บพอจะเรียนจบทำงานเลย
ลำตั้งแต่ในโรงเรียน
ไปครับเดี๋ยวพยายามกลับ ดูอ่อยอีกสักรอบ รอบสอง <coughs> ตอนนี้เขาก็แยกย้ายกันยามดูแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันจะเป็นไง มายามกลับยามกลับกัน กลับยังไม่ทำงานเลย โอ้ทำงานแล้ว พานวินบอกพิษพิษว่ะ ลุ้นกลับกันครับ ปุ๊บโอ้อยู่เหมือนเดิม ไปอยู่หลังต่อไป เอ๊ะข้างบนนี่มีหนูกลับไม่ลงมาบิ่งนาเลยเนาะ ไปไหนหมดหนู นี่ก็อยู่เหมือนเดิมครับ เงียบเงียบ กลับไม่ทำงานเลย นี่ก็อยู่เหมือนเดิม กลับไปทำงานอีกแล้วครับ
ครับทำไมถึงไปทำงานเลยวันนี้ทำรอบเช้า
กลับไปทำงานเร็วนี่ เดี๋ยวขวหนูก่อนขวหนู เอาหอมชุย กับเขากับเขา ขวหนูครับขวหนูร้อนๆไป ใบเผาป่าหอมๆ แจ่มแจ่มแจ่ม ขวหนูครับขวหนูร้อนๆเรียบร้อย อย่างเด็ดอย่างเด็ด
ไป
เผ็ดจริงๆ
เว้ย
มาร้อนๆครับมาร้อน อ่อมหนูอ่อมหนู
<laughs>
ผลงานรวมครับผลงานรวม ขัวไปแล้ว3 ตัว ถ่ายเห็นแค่นี้พอ ไกลๆสักหน่อย อีก3จะครึ่งแล้ว เดี๋ยวนอนพักเอาแรงสักเงียบกันครับ <laughs> ลมแรงจริง เดี๋ยวเช้ามาลุ้นกันไม่เช้าหรอกจะ ตี 5ละมั้ง เดี๋ยวดูอีกสักรอบ พักเอาแรงก่อน ไปนอนดีกว่านอนดี สวัสดียามเช้าครับ นี่ก็6 โมงแล้ว แต่ยังไม่เช้าดีเลย ไปเดี๋ยวไปลุ้นกลับกันครับเก็บกลับบ้าน ตรงมีมาซ้ำครับหมายนี่มีหนูแต่มันยังไม่เข้า หนูยังไม่เคยอ่อยเคยอะไรด้วย เอาไปเราก็ไปดูกลับกันครับ หลังแรกก็เงียบเลยครับ เหมือนเดิมเลย เก็บ ยังเงียบยังเงียบ จะไม่เห็นสักตัวนี่วะ โอ้ยกัดอย่าตัดจันวะ เอ้ยจะไม่เห็นหนูนี่ ไหนล่ะครับอันนี้ มันก็อยู่เหมือนเดิมครับ เก็บ เหี่ยวครับตรงนี้ แต่หนูอยู่หลายตัว ฝั่งต้นไม้ไปนู้นผ่านที่ไป กู้กลับอยู่ เดี๋ยวไปดูข้างล่างครับ ลุ้นกัน มาลุ้นตรงนี้ครับ เมื่อคืนนี่ก็ติดตัวหนึ่งมั้งแผนที่ เอาไปให้ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ผมมาดูยังไม่เห็นสักรอบเลย เช้านี่เป็นไง บึบอยู่เหมือนเดิมครับ เก็บ เอ๊ะกลับจะไม่ทำงานเลยไงเช้านี่ อ๋อ มีเต็มแล้วครับมีเต็มแล้วครับ สวยสวยสวยอยู่ขาวๆครับเห็นไหมครับ กำลังมันเลยรุ่นนี้ เก็บ มาแล้วหนึ่งแต้ม ว่าจะไม่ได้ภาพให้เห็นแต่แล้ว คืนนี้ก็ติดกับพันที่ก็กูไปให้ ดูหลังนี้ครับ หลังนี้ อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง ปึ๊บ อ้าวกลับหาย โอ้นี่ครับ โอ้ไม่ใช่ กลับหายกลับหาย เอา เดี๋ยวผมหาก่อน เจอแล้วครับกลับที่หาย แต่ว่ารอยหนูมันลุมกินลุมกัดกันเองครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายดูแล้ว อ่ะเดี๋ยวกลับไปรถครับ ผลงานรวมครับผลงานรวม ถ่ายเห็นไกลๆพอ เห็นชัดก็ไม่ได้ หนูโทนหนูโทน <laughs> เก็บของกลับบ้าน สรุปผลงานเช้านี้ก็ พอได้ตัวอยู่เห็นหนูแต่เอาไม่ได้ อ่อยไปก่อนอ่อยไปก่อน
ลมแรง ลมแรงลมแรง
<laughs> หลุมแรง
แรง นั่นเลยคนพวกนี้ก็
ต้องมีมาซ้ำกับไม้เนี่ย
มา ลมกลัวฝนกลัวดอก
ว่าแต่เอาไม่ได้ไม่ได้ก็ให้ยิงเองยิงแม่โดนเองไหม
ไปครับ
เท้า
ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ไม่อยากติดตามมึงไม่ได้รู้เว้ยวันนี้